สวัสดีครับครูหลิวนะครับเหมือนเดิมนะครับจาก Mooliw Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการรับคำเชิญจากเพื่อนนะครับ เพื่อใส่รหัสเชิญนะครับเพื่อรับรางวัลของ tiktok นะครับ ก็คือเป็นฝ่ายที่ เป็นผู้สมัครใหม่นั่นเองนะครับ สำคัญสุดเลยนะครับขออธิบายไว้ที่นี้ก่อนเลยนะครับ เงื่อนไขในการรับสิทธิ์นะครับผู้ที่จะสามารถสมัคร รับคำเชิญได้นะครับต้องมีคุณสมบัติหนึ่งเลยนะครับ มือถือเครื่องนั้นต้องไม่เคยโหลดแอป tiktok เลยนะครับ บวกกับข้อที่2คือ ID จะต้องเป็น ID ที่สมัครใหม่นั่นเองนะครับ ID ที่เคยใช้แล้วใช้ไม่ได้นะครับ ต้องตรง2เงื่อนไขเท่านั้นนะครับตรง2เงื่อนไขเท่านั้น สมมุติเครื่องเคยโหลดแล้วลบออก แล้วจะเอา ID อื่นมาสมัครใหม่ แบบนี้ก็ถือว่าผิดเงื่อนไขนะครับ นะ ก็คือ1เครื่องสามารถใช้ได้แค่1ครั้งนะครับ1 ID ก็สามารถใช้ได้แค่1ครั้งเช่นเดียวกันต้องมีทั้ง2อย่างครบนะครับ เครื่องไม่เคยโหลดเลย ID ต้องสมัครใหม่เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์นะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ในการป้อนรหัสเชิญนะครับถ้า ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ช่องที่จะป้อนรหัสเชิญจะไม่ขึ้นมาให้เรานะครับระบบเขาจะตรวจสอบเจอนะครับจะไม่มีช่องให้ใส่รหัสเชิญแบบนั้นไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมเราถึงไม่มีช่องให้ใส่รหัสเชิญนะครับผม ต่อจากนี้เข้าไปดูวิธีการในคลิปกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนเชิญเรามานะครับอาจจะ โดยทางไหนก็ได้ทาง แชทนะครับทาง LINE ทาง Messenger ของ Facebook แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครจะเชิญมายังไง เราก็จิ้มเข้าไปเลยครับที่ลิงก์ที่เพื่อนส่งมาให้เรานะครับ จิ้มเข้าไป จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับเป็นหน้าที่ มีรหัสนะครับมีรหัสเชิญมีโค้ดเชิญนะครับ ของเพื่อนเราที่ส่งมาให้นะครับให้กดคัดลอกไว้เลยนะครับ แล้วเข้าไปที่ดาวน์โหลด tiktok นะครับ จิ้มเข้าไปแล้วมันจะมาขึ้นที่หน้า Play Store นะครับ Play Store ของเรานะครับ ถ้าเป็น Android ก็เป็น Google Play นะครับ เอาไว้โหลดแอปต่างๆนะครับ พอเด้งขึ้นมาเสร็จปุ๊บให้เรากดดาวน์โหลดทันทีเลยครับกดไปที่ดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กดเปิดเข้าไปนะครับในแอป tiktok เลยครับ พอเปิดเข้ามาในแอป tiktok นะครับเขาจะให้เราเลือกนะครับความสนใจของคุณอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการ เล่น tiktok ครั้งแรกนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเลือกหลายอย่างก็ได้นะครับไม่ใช่อย่างเดียวนะครับสนใจอะไรเลือกไปได้เลยนะครับ เลือกตามใจชอบแล้วกดถัดไป หลังจากนั้นนะครับหลังจากเรากระบวนการ การเข้าเล่นใหม่เสร็จแล้วนะครับ เขาจะให้เราเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่าฉันนะครับ ที่มุมขวาล่างนะครับ หลังจากนั้นให้กดสมัครสมาชิกนะครับ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาให้ เพื่อให้เราสมัครสมาชิกของ tiktok นะครับถ้าใครยังไม่เคยมี ID เลยนะครับไม่เคยเล่นเลยสมัคร ดำเนินการด้วย Facebook หรือดำเนินการด้วย LINE จะง่ายมากนะครับให้กดเข้าไปเลยครับต้องการสมัครแบบไหนกดเข้าไปได้เลยหรือจะใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ เน้นย้ำว่าต้องไม่เคยสมัครมาก่อนนะครับ ต้องไม่เคยสมัครมาก่อนจิ้มเข้าไปเลยครับที่เราต้องการ ผมจะสมัครด้วย LINE นะครับเปิดเข้าไป กดตกลงไปเลย หลังจากนั้นเขาจะให้เราใส่วันเกิดนะครับ ก็ใส่วันเกิดของเราลงไปนะครับ โอเค กดถัดไป หลังจากนั้นก็ สร้างชื่อผู้ใช้งานนะครับบางทีก็เขาก็ สร้างให้อัตโนมัติหรือว่าเราจะสร้างเองนะครับ ก็คือชื่อโปรไฟล์ของเรานั่นแหละจะใส่เป็นอะไรก็ได้อันนี้ลองใส่ Mooliw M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  ได้ไหม ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็กดสมัครสมาชิกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เขาจะกลับมาให้เราที่หน้าหลักนะครับหน้าแรกนะครับ โอเคหลังจากนั้นเรากดไปที่คำว่าฉันเหมือนเดิมนะครับ มุมขวาล่าง แล้วเข้าไปที่ รูป เหรียญสีเหลืองๆนะครับ มุมซ้ายบนนะครับ จิ้มเข้าไปเลย หลังจากนั้นเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมานิดนึงเขาจะขึ้นช่องนี้ให้เรานะครับ ช่องการป้อนรหัสเชิญนะครับ เขียนไว้ว่า ป้อนรหัสเชิญและรับสูงสุดถึง 40,000 แต้มนะครับ มีให้ใส่รหัสเชิญเราก็วางรหัสเชิญที่เราคัดลอกมาตั้งแต่แรกลงไปนะครับแล้วกดยืนยันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ หลายคนเจอปัญหาคือบางครั้ง อาจจะขึ้น ที่บอกว่ามีการ ผิดพลาดนะครับมีการฉ้อโกงอะไรเงี้ย ไม่ต้องตกใจนะครับระบบอาจจะตรวจสอบผิดพลาดหรือว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตของเรามันช้านะครับ ให้กดย้ำๆที่ยืนยันลงไปเลยครับ ถ้ายังไม่ได้นะครับ ก็ ปิดแอปเข้าใหม่นะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ใส่รหัสลงไปแล้วก็กดย้ำๆสุดท้ายมันจะได้เองนะครับอันนี้คือหลายเสียงยืนยันมานะครับจากสมาชิก ช่อง Mooliw Channel ของเรานี่แหละครับ ได้ชัวร์แน่นอนครับผม หลังจากนั้น ก็ เราก็จะได้รับแต้มในส่วนของผู้สมัครมานะครับ แบบนี้ หลังจากได้แต้มแล้วก็เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับผมแค่นี้เราก็รับคำเชิญจากเพื่อนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ ช่อง Mooliw Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ